จีเข้าหาเลยครับ สุดท้ายเจอขวางสองด่านนี้ก็ฝากที่สิทธิโชคดีกว่าสิทธิโชคเปลี่ยนออกมาขวาสุดสวยนะครับให้กับณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิเปิดเข้าไปหลุดได้โป่งเอาเลยครับว่าตรงนี้สวยเลยครับไล่มาหนึ่งต่อสามครับจากประตูของทางไอแซคฮอนนี่ครับ
ถูกดันขึ้นมาเล่นเป็นกองหน้าตั้งแต่ช่วงกลางครึ่งแรกนะครับแล้วสุดท้ายก็มาทำประตูได้ในครึ่งหลังนะครับทางไอแซคฮอนนี่ จังหวะเปิดนะครับของทางณัฐวุฒิ มูลสุวรรณครับเปิดโค้งมาแล้วก็โอ้โหยืนคนเดียวเลยครับ ได้รอเป้าแบบนี้ก็เสร็จเลยครับ เปิดมาพอดีพอดีด้วยนะครับแล้วก็หม่งสวนตัวธิติพงษ์เข้าไปครับ
ลูกนี้ถือว่าเกมรับผิดพลาดเลยนะครับในการประกบตัว ไปให้แซคคอนนี่ที่ เล่นลูกโหม่งได้ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีพื้นที่มีเวลาไม่มีคนประกบด้วยครับเต็มๆเลย
ประตูที่สองของไอแซคฮอนนี่นะครับในซีซั่นนี้ เอาครับอย่างน้อยก็